ครับสำหรับวันนี้นะครับ ในภารกิจวันนี้ก็คือเข้ามาสำรวจนะครับ สภาพความเสียหายนะครับ ภายหลังจากที่น้ำลดแล้วครับในวันนี้ทางผมทางหัวหน้าด่านจากปศุสัตว์เชียงใหม่ครับได้ติดตามท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เข้ามาดู สภาพพื้นที่นะครับว่ามีความเสียหายมากน้อยเท่าไหร่นะครับ ในการให้ความช่วยเหลือในวันนี้นะครับ ก็จะ ส่งทีมสัตวแพทย์เข้ามาดูแล นะครับ สุขภาพของสัตว์ที่ได้รับผลกระทบและสัตว์ที่ป่วยนะครับ นอกจากนั้นนี่ก็นำหญ้าอาหารช้างนะครับ รวมถึงอาหารสำหรับสุนัขและแมวนะเอามาให้ทางมูลนิธินะครับ แล้วก็ ในส่วนของ การช่วยเหลือต่อไปนะครับ เราก็จะมีอาหารเข้ามาให้อยู่เรื่อยๆนะครับ โดยในวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับ ทางท่านอธิบดีกรมปศุสัตว์นะครับ ท่านนายสัตวแพทย์สมชวนรัตนมังคลานนท์นะครับ ท่านก็ได้สั่งการนะครับ ให้ระดมนะครับ ให้นำอาหารสัตว์มาช่วยเหลือนะครับ ในวันจันทร์นี้จะเข้ามาในพื้นที่นี้นะครับ ประมาณ 37 ตันครับผม ครับขออนุญาตรายงานเท่านี้ก่อนครับเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปดูสภาพภายในก่อนครับขอบคุณครับ